สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ This is จ๋ารายการทำอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิง ใครใครชมชม ใครใครทำทำ และวันนี้เรามาพร้อมสาระและความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้มาในลุคแปลกๆนะ
เรียบร้อย อยู่บ้านนานแล้วรู้สึกว่าต้องระวังคำพูดนิดนึง
วันนี้ไม่มีอะไรให้ทำนอกจากล้างตู้เย็น
อ่า ง่ายเลยอย่าล้างจานมาสกอตไบรท์มา
ไม่ใช่ล้างแบบนั้นก็คือเอาของเหลือในตู้เย็นนะออกมาทำเมนูให้หน่อย
อ้าวอันนี้เข้าผลประโยชน์พวกคุณแล้วเนี่ยพวกคุณอยู่กันมาอะไรเหลือตู้เย็นทำให้กินหน่อย
คุณก็ต้องทำแหละเพราะว่าพวกเรามีแค่นั้นจริงๆ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีหมูไก่อะไรอย่างเงี้ยหรอก ได้ฟังจากเสียงหัวเราะ
ลองหาดูแล้วกันแต่เราขอแบบอิ่มอร่อย
อิ่มอร่อยโจทย์ง่ายๆอิ่มอร่อยอะไรก็ได้หุงข้าวดิครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตู้เย็นระดับออฟฟิศของดิชิจ๋าเนี่ย หัวเราะเสียงหัวเราะจะมีอะไรให้เราล้างตู้เย็นเพื่อทำจานอาหารอิ่มอร่อยให้กับพวกคุณรับทานได้ไปดูตู้เย็น ไงดูซิ ไข่ไข่เขามีที่บ้านทุกบ้านอยู่แล้วเนาะ อาหารกระป๋องผักที่สดสุดที่เห็นจะเป็นผัก โอ้โหเก็บถั่วงอกด้วยตายละเอาเท่าที่เท่าที่มีที่มันดูแบบไปได้แล้วกันเนาะเราก็อย่าไปฝืนอะไรมากมีเท่าที่ทำทำเท่าที่มีกินเท่าที่มีชีวิตช่วงนี้ก็ต้องประหยัดไปในตัวไปด้วย
นั่นมันหอยนะ
เออหอยไงจะมีอะไรไปล่ะครับก็เป็นหอยอะครับหอยทอดดิครับหอยทอดนะหอยทอดกระป๋องดิครับ มาเมนูของเราวันนี้นะคะสะเทือนวงการหอยทอดในประเทศไทยเพราะว่าวันนี้เราใช้เป็นหอยกระป๋องทอดรับรองอิ่มอร่อย
หน้าที่คุณดูมั่นใจมากเลยนะ
ใช่ไม่ดูไม่มั่นใจตรงไหนน้ำจงน้ำจิ้มแจกหมดแจกสูตรแป้งไปออสเตรเลีย
พิเศษ ทำอะไรนะ
ทำขายที่ออสเตรเลียได้ อ่ามาไปดูวัตถุดิบกันเลย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถั่วงอกนะคะถ้าไม่มีถั่วงอกจะไม่มีหอยกระป๋องไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าไม่มีหอยกระป๋องก็จะไม่มีหอยทอดแต่ถ้าไม่มีน้ำมันก็จะไม่มีหอยทอดในวันนี้เหมือนกันซึ่งน้ำมันวันนี้ที่เราใช้ก็คือน้ำมันข้าวโพดมาโซล่าเหมือนเดิมที่บ้านใช้ประจำเราก็ยังคงใช้อยู่และเราจะใช้ตลอดไป อ่ะเราจะมาทำในส่วนของแป้งกันเลยแล้วกันนะคะว่าแป้งเนี่ยทำผสมไว้แล้วก็ต้องพักทิ้งไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะใช้ถ้วยตวงลักษณะเนี้ยหรือใครไม่มีก็ใช้เป็นถ้วยลักษณะนี้ก็ได้นะคะเราจะอิงเป็นเรียกเป็นถ้วยของใครของมันแล้วกันนะแต่สำหรับจ๋าใช้ถ้วยหนึ่งส่วนสามใครมีถ้วยอะไรใช้ถ้วยอันนั้นนะคะสำหรับใครอยู่ที่บ้านตอนนี้สามารถทำตามได้เลยเพราะนี่คือรายการสด
เฮ้ย
ไม่ใช่ แป้งที่ใช้นะคะ อันแรกเลยนะจ๊ะจะเป็นแป้งข้าวเจ้า นี่จ๋าจะเรียกเป็นหนึ่งส่วนของจ๋านะ นี่คือหนึ่งถ้วยของจ๋านะ ข้าวเจ้า หนึ่งก็เอาถ้วยอะไรก็ได้ใครจะใช้เริ่มต้นถ้วยขนาดนี้ได้แต่คุณจะได้ปริมาณออกมาเยอะหน่อย แป้งข้าวเหนียวเท่ากันข้าวเจ้าหนึ่งส่วน และแป้งทอดกรอบครึ่งหนึ่งอะไรก่อนนะแป้งข้าวเจ้าฮะให้ความแข็งกรอบแป้งข้าวเหนียวให้ความยืดหยุ่นไม่ได้ช่วยให้แข็งหรือกรอบส่วนแป้งทอดกรอบให้รสชาติอูมามิและยังได้ความกรอบขึ้นมาแบบธรรมชาติจากตัวแป้งส่วนที่สี่เป็นแป้งมันใช้ครึ่งหนึ่งเช่นกันเท่ากับแป้งทอดกรอบเมื่อกี้นี่ช่วยในเรื่องของตัวเนื้อแป้งให้มันใสยืดลักษณะแบบอส่วนแล้วเราก็จะผสมตัวแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ ก็ขอเปิดตัวน้ำนะคะ เราใช้น้ำดื่มนะคะในการ ผสมตัวแป้งนะคะนี่คือน้ำสะอาด
ใช่ไหม ใช้กี่ส่วน
จากเครื่องกรองเดี๋ยวเราจะเทให้ดูเลยว่ามันประมาณไหนไม่ต้องตวงนะคะเอาง่ายๆแบบที่ทุกคนอยู่ที่บ้านก็ทำได้ เทไปให้เสมอแป้งก่อนนะหนึ่งส่วน ก็จะได้เนื้อแป้งออกมาประมาณแบบเกือบเหลวแต่เราต้องการเหลวกว่านี้เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เนื้อแป้งเยอะอ่ะใส่น้ำต่อเมื่อกี้ใส่ไปแล้วเท่าแป้งใช่ไหมคะใส่ขึ้นมาอีก หนึ่งส่วนสี่ของน้ำที่เทไปเมื่อกี้นะคะอีกนิดเดียว
ทำได้ยังไงอ่ะจะจำได้ไงอ่ะ
ส่วนไงคุณทุกอย่างถ้านับเป็นส่วนมันจะง่ายหมด ไป
เดี๋ยวเราต้องเก็บปะเนี่ย
เดี๋ยวเราเก็บเองก็ได้ เห็นไหมคะเหลวขนาดนี้เลยนะคะแต่ไม่ถึงกับเหลวไหลถ้าเหลวไหลคือหกอ่าเราจะพักแป้งไว้นะคะพักแป้งไว้ต่อไปนะคะเราจะทำน้ำจิ้มเราจะใช้เป็นช้อนแกงโดนช้อนแกง อ่าเราจะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มต่อนะคะจะจะเพิ่มความจัดจ้านลงไปด้วยน้ำพริกเผาที่เรามีติดอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเป็นของที่แบบว่าอยู่เป็นปีก็ไม่เป็นอะไรอ่ะพริกเผาแหมสร้างความจี๊ดจ้าให้แบบว่าจานหอยทอดของเรามันซูซาดขึ้นรสหวานเป็นในส่วนของน้ำจิ้มไก่อันนี้ตาพ่อประคอง
แสดงว่าแม่คือเดินไม่ค่อยไหวเหรอ่ะ
ถูก ใส่น้ำจิ้มไก่หนึ่งช้อนเนาะแล้วก็น้ำพริกเผาประมาณครึ่งช้อนเนาะต่อไปซอสพริก
สีอะไร
สีสุพรรณ ใส่ลงไปสองช้อนแค่นี้เองคนเสร็จแล้วเนี่ยหอยทอดยังไม่มาเลยเห็นไหมพักแป้งอีกอะไรนานสุดในเมนูนี้
คุณคุณพูดนานสุด
โอเค เห็นไหมว่าตัวน้ำจิ้มหอยทอดของเราก็จะมีมีแอบเป็นลูกโดดด้วยพริกเผาช่วยให้จานหอยทอดที่แบบปกติเรากินมันจะเลี่ยนๆใช่ไหม
ใช่
จานนี้มันจะต้องจี๊ดจ๊าดชิมซะหน่อย มา
ใครมา
น้ำจิ้มมา
อ๋อโอเค
อ่ะในเมื่อเวลามันเหลือเยอะนะคะเราก็จะเตรียมในส่วนของผักรอนะคะไม่มีอะไรมากนะคะใบกุ้ยช่ายนะคะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ถั่วงอกต้องมีแต่บางคนไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นกะหล่ำปีซอยนะ
เหรอ
ผัดน้ำมันผัดน้ำปลาหน่อยก็กินแต่ว่าตัวกะหล่ำปีเนี่ยเราก็จะหวานใช่ไหมถั่วงอกก็จะตัดเลี่ยนได้ดีกว่า
อ่ะ
เหลือเวลามากใช่ไหมเด็ดถั่วงอกเด็ดหัวเด็ดหาง
นี่คุณจะเด็ดประมาณหนึ่งเสิร์ฟ
ใช่หนึ่งเสิร์ฟมีหนึ่งต้นนี่หลายเสิร์ฟอยู่เหมือนกัน
กินผักน้อยเหรอ
อ่าเมื่อเราเด็ดถั่วงอกเสร็จแล้วผ่านไป สี่สิบห้า นาทีได้เนาะแป้งของเราพักก็ได้ที่แล้วนะคะนี่มาตกตะกอนไปแล้วก็คนให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะและเราก็เปิดเตาแก๊สนะคะตั้งกระทะให้ร้อน และเราก็จะทำการใหญ่นั่นก็คือหยิบน้ำมันข้าวโพดมาโซล่าเปิดฝาดึงจุก
ทำไมต้องเป็นน้ำมันข้าวโพดมาโซล่า
เพราะว่านอกจากว่าเราจะทำเมนูที่มันสร้างสรรค์จากของเหลือในตู้เย็นแล้วเราก็ต้องช่วยสิ่งที่มีประโยชน์และคุณค่าให้กับจานนี้นั่นก็คือน้ำมันข้าวโพดมาโซล่ามีplantsterolสูงซึ่งมีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลและเขาก็มีไขมันที่ดีช่วยดักจับไขมันที่ไม่ดีในร่างกายของเราปะโททำไมจะไม่ใช้เพราะฉะนั้นเทลงไปเลยไหม
เทเลย
ห้า สี่ สาม เหมาะจริงๆกับการนำมาทอดไฟแรงๆนะคะเพราะว่ามีจุดเกิดควันสูงลดความเสี่ยงการเกิดสารก่อมะเร็ง ไฟแรงแล้วนะคะคนแป้งให้เข้ากันกับน้ำนะอย่าไปตักขึ้นมาเลยเป็นน้ำนะคุณกระเด็นนะใช้ถ้วยตวงเมื่อกี้แหละนะประมาณนี้หนึ่งที่ อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอ่า
หอยทอดเจ๊จ๋า
เป็นไง หอยทอดเจ๊จ๋าปอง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  ทอดตัวแป้งด้านหนึ่งนะคะให้เกือบสุกก่อนนะคะและเราก็จะทำการ ตอกไข่ลงไปยังไม่ใส่หอยนะเพราะหอยของเรามันสุกมาแบบร้อยวันพันปีแล้วนะคะแล้วใส่ตอนสุดท้ายไม่งั้นมันแห้งเกินไป เราจะเกลี่ยไข่ให้ทั่วแป้งนะคะเพื่อสร้างความหนานุ่มให้ทั่วแผ่นแป้งของเรานะคะขั้นตอนสำคัญเลยนะคุณ หอยกระป๋องวันนี้ได้เป็นหอยลายกระป๋องมาแหละที่มีติดอยู่ในตู้ของคุณนั่นแหละใส่หอยลงไป ประมาณนี้
ให้ให้เยอะนะให้เยอะกว่าร้านอีกอะ
เยอะสิ เออนี่หอยกระป๋องเดี๋ยวเราจะเติมแป้งลงไปทับนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับด้านเขาให้ตัวหอยมันสมานกับแป้งดี โอ้ย เออกลับมานะ เอาอะไรหนูเอาอะไรผัดไทยกุ้งนะหอยทอดทอดทะเลอ่าโอเคเอาอะไร
มีหอยทอดไหมคะ
มีสิค่ะร้านหอยทอดมีหอยทอดได้ไง
เอาหอยเป็นหอยโฮตาเตะอะค่ะ
โอเตไม่มีมีหอยกระป๋องวันนี้ไปไปไปซื้อร้านอื่นซื้อร้านอื่น เราจะไปอย่างเร็วเร็วเร็วอันดับแรกเลยนะคะหั่นตัวใบกุ้ยช่ายนะคะรอไปผัดพร้อมกับถั่วงอก seasoning ด้วยน้ำปลา จัดเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเมนูหอยกระป๋องทอดแจกสูตรแป้งกันไปเลยใช้ทำกินหรือใช้ทำมาหากินก็ได้ง่ายไหมง่ายเนาะใครไปทำก็ได้มีหอยจริงๆก็ยิ่งดีภูมิใจรู้สึกภูมิใจกับอาหารจานนี้มากมันง่ายเลยแถมได้แจกให้พ่อแม่พี่น้องนะเอาไปทำขายทำกินแจกลูกแจกหลานได้นะคะในวันที่ออกไปซื้อของได้ลำบากนะคะและอย่าลืมนะคะผู้สนับสนุนหลักของเราผู้ใจดีมีพระคุณยิ่งนะคะน้ำมันข้าวโพดมาโซล่าอย่าลืมไปหาซื้อได้ที่ Big C Foodland Gourmet Market Lotus Makro Max Value Tops และ Villa Market ค่ะมีทุกที่เอางี้เอาเรียกง่ายๆมีทุกที่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยวันนี้ก็ขอเป็นจ๋าเองนะคะที่ชิมเนื่องจากว่าหิวด้วยอะไรด้วยก็กินเองเลยนะคะเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ฟังเสียงแป้งนะก็ ความกรอบแต่นี่นะคะจิ้มของเรานะลาหน่อย ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ เลอะไหมไม่เลอะฮะข้อดีของคนเป็นเทเขาจะกินไม่เลอะไปก่อนอายเขา
เราไม่เช็ดหรอแม่
ไม่เลอะไง
ไม่เลอะไม่เลอะ
อืมไปข้อดีของคนเป็นเทเขาจะกินไม่เลอะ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 
ไม่เลอะ